เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงเทศบาลนครนครสวรรค์ได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้ร้านอาหารซูชิเมกะบริเวณริมถนนอุทยานสวรรค์ตำบลนครสวรรค์ตกอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์จึงรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมรถดับเพลิงเข้าระงับเหตุ ซึ่งพบว่าที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นขนาด 3 คูหาและมีต้นเพลิงที่บริเวณชั้นล่างที่เป็นทั้งห้องอาหารและโซนห้องครัว ขณะที่บริเวณชานระเบียงชั้น 4 ของร้านมีกลุ่มพนักงาน 4 คนที่ไม่สามารถหนีออกมาจากทางหน้าร้านได้เพราะว่ามีกลุ่มเพลิงและกลุ่มควันลอยฟุ้งกระจายอยู่ภายในร้านอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้รถกระเช้าขึ้นไปให้การช่วยเหลือแต่ปรากฏว่ามีพนักงานหญิงสูงวัยรายหนึ่งที่เป็นโรคกลัวความสูงไม่กล้านั่งกระเช้าลงมาจึงทำให้เจ้าหน้าที่และพนักงานร้านคนอื่นๆต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมก่อนจะให้รถบันไดหนีไฟยื่นความยาวของบันไดขึ้นไปถึงระเบียงบนชั้น 4 และใช้เจ้าหน้าที่ 2 คนช่วยกันประกบหญิงสูงวัยที่กลัวความสูงพาลงมาสู่พื้นด้านล่างส่วนคนงานที่เหลือก็ได้รับการช่วยเหลือลงมาได้อย่างปลอดภัยด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามในการเข้าระงับเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้รถบรรทุกน้ำถึง 3 คันในการช่วยระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงพร้อมกับให้นักผจญเพลิงอีกจำนวนหนึ่งเข้าไปสกัดไฟภายในร้านซึ่งพบว่ามีต้นเพลิงมาจากตู้ควบคุมแผงไฟที่อยู่ภายในห้องครัวจึงทำให้ห้องครัวของร้านอาหารดังกล่าวถูกไฟเผาไหม้ได้รับความเสียหายเกือบทั้งหมด โดยใช้เวลาดับไฟประมาณ 20 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ด้านพันตำรวจตรีณัฐปกรณ์ กิจสุวรรณร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เผยว่าสาเหตุของการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้จะต้องรอทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง
มันตอนแรกอ่ะผมนอนอยู่ ไฟมันดับ ทีนี้เราก็เลยตื่นเพราะว่ามันร้อน พอเปิดตัวมาปุ๊บเราไปไม่ได้แล้วควันมันเต็มแล้ว เราก็ต้องรีบวิ่งออกมาตรงหน้าต่างระเบียงนี้ เราพอเปิดประตูออกมาปุ๊บเห็นรถดับเพลิงเต็มแล้วเราก็เลยโยนกุญแจมาให้เขาเปิด
ไฟไหม้มันเกิดจากอะไรครับพี่
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน น่าจะมาจากข้างล่างน่าจะ
แล้วบนอาคารนี่มีคนพักอยู่ประมาณกี่คนครับ
4 คนครับ
4 คนนะ แล้วเจ้าหน้าที่ช่วยพี่ตอนแรกทำไมไม่ตัดสินใจลงมาครับ
ตอนนั้นไม่ใช่ตอนนั้นกลัวแฟนมันไม่ลงมาไงครับแฟนมันกลัวความสูง
มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ของผมเป็นภูมิแพ้ธรรมดานิดหน่อยแต่แฟนน่ะกลัวความสูง
แล้วไฟข้างในแรงไหมพี่
โอ้โหน่าจะแรงมากเลยผมออกไปไม่ได้เลย
ควันเยอะเลยใช่ไหมฮะพี่
ควันเต็มแล้วตอนนั้นน่ะออกไปไม่ได้แล้ว
ไหม้ช่วงไหนพี่พอทราบไหม
ก็น่าจะสายๆหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ช่วงอะไรห้องครัวหรืออะไรครับ
มันมีครัวอยู่ข้างล่างครับมันเป็นห้องไฟอยู่ตรงนี้เป็นตู้เป็นอะไร น่าจะเกิดจากตู้ไฟอะไรอ่ะ แล้ว
อ๋อตอนแรกพี่ลงมาดูก่อนใช่ไหม
ผมจะลงมาดูผมเปิดประตูออกมาไง ควันมันเต็มแล้วทีนี้ ผมออกไปไม่ได้แล้ว ผมต้องมาแฟนกับผมต้องออกมาทางระเบียงนี่เลย
เลยหนีออกลง
ใช่
ทางระเบียงใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกพี่อยู่ชั้นอะไรครับเนี่ย
ผมอยู่ชั้นสี่
ชั้นสี่ฮะ
พ
อันนี้
อเปิดระเบียงมาปุ๊บผมก็เห็นรถ ฉีดน้ำเต็มแล้ว
แล้วพี่ก็เลยโยนกุญแจให้เขา
ผมก็เลยโยนกุญแจให้เขาเขาเปิดเข้าไป
อันนี้ร้านอะไรครับเนี่ยพี่
ร้านซูชิเมกะครับ
ข้างบนนี่พักทั้งหมดกี่คนครับพนักงานเนี่ย
สี่คน
แล้วเรียกกันเลยใช่ไหมพี่
ครับ